ล่าสุดเช้าวันนี้นายกรัฐมนตรีก็เข้าทำเนียบรัฐบาลมีการเรียกทางหน่วยงานความมั่นคงเข้ามาประชุม ทางทีมข่าวเองก็พยายามจับภาพนายกรัฐมนตรีนะคะก็ได้ภาพเห็นไกลๆค่ะว่านายกก็เข้าที่ทำเนียบ ขณะที่ความเคลื่อนไหวทางสื่อโซเชียลของนายกรัฐมนตรีนายกได้มีการโพสต์ผ่านทาง ไอ จี Story นะคะแต่โพสต์ได้ไม่นานก็ลบไปเป็นข้อความนี้ค่ะ
ค่ะ
People don't fake depression they fake being okay remember that be kind ก็คือคนเราไม่ได้แซงทำเป็นซึมเศร้าแต่พวกเขาแซงว่าตัวเองสบายดีจำไว้ให้ดีนะ Be kind
ค่ะ
จงมีเมตตาต่อกัน นอกจากนี้นายกได้รีโพสต์ ไอ จี ของคนใกล้ชิดรวมทั้งคนที่ส่งกำลังใจมาให้ก็เป็นภาพนี้ค่ะนายกสวมชุดผ้าไทยสีม่วงแล้วมีเพลงประกอบเป็นเพลงของคุณใหม่เจริญปุระทำด้วยหัวใจ ในท่อนที่ร้องว่าแต่ฉันทำด้วยหัวใจและความรู้สึกที่ความรักคอยสั่งโปรดฟังด้วยหัวใจ
โปรดรับฉันทำด้วยหัวใจ และความรู้สึก ที่ความรักคอยสั่ง
ค่ะนอกจากนี้นะคะก็ยังรีโพสต์ภาพข่าวที่กำลังชี้แจงเรื่องชายแดนไทยกัมพูชานะคะเป็นภาพแม่ทัพภาคที่สองที่ระบุว่าไม่ติดใจเรื่องคลิปแล้วก็มีใส่เพลงประกอบเป็นเพลงรักเธอประเทศไทยของคุณหรั่งรอเคสตราค่ะ นี่นะคะจากคุณหรั่งร็อกเคสตราเพลงรักเธอประเทศไทยนะคะแล้วก็แชร์โพสต์ของคนอื่นๆที่เข้ามาให้กำลังใจด้วยค่ะขณะที่แฮชแท็กแพทองธารชินวัตรพุ่งติดเทรนด์ใน X อันดับหนึ่งข้ามคืนเลยนะคะ หลังจากที่ทางฮุนเซนปล่อยคลิปการเจรจาลับระหว่างนายกอุ๊งอิ๊งกับฮุนเซนเมื่อเวลา สิบนาฬิกาเนี่ยตอนนี้ยอดพุ่งเกินกว่า ห้าแสน แล้วนะคะ
ล่าสุดนะคะ ห้าแสนสี่หมื่นสามพัน
ค่ะ อันนี้คือเทรนด์ใน X นะคะซึ่งเดี๋ยววันนี้ได้ติดตามกันต่อค่ะหลังจากที่ช่วงเช้านะคะนายกแพทองธารได้เข้าที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะแล้วก็เรียกหน่วยงานมีทั้งรองนายกรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชามาร่วมหารือนะคะแล้วก็ได้เชิญทางเหล่าทัพมาด้วยค่ะก็มีพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะคะส่วนช่วงบ่ายนายกมีกำหนดการจะไปเยี่ยมชมศึกษาดูงานหลักสูตรการฝึกปฏิบัติและดูงานเศรษฐกิจพอเพียงที่ศูนย์ฝึกโรงเรียนจิตอาสาใกล้ๆกับถนนพหลโยธินนะคะดังนั้นเดี๋ยววันนี้ได้ติดตามความเคลื่อนไหวจากนายกแพทองธารค่ะเพราะว่า นอกจากติดตามความเคลื่อนไหวของนายกแล้วนะคะวันนี้รอบด้านจริงๆค่ะคุณผู้ชม